เห็นเธอบนทุกวัน เขียนว่าเธอคิดถึงจัง แต่ละเพลงที่ฟัง ยังกับแอบชอบใครบางคน
สวัสดีครับวันนี้พบกับพวกเราวง
สวัสดีค่ะ The thirty-eight years ago ค่ะ
ครับผมอยู่กับผมอมยิ้มนะฮะ
แล้วก็พีทค่ะ
บอกหน่อยใช่หรือเปล่า ที่เธอพูดมาใช่ฉันเปล่า
ครับผม
วันนี้นะคะในช่วง One Night Stand นะคะ ก็จะหิ้วชาวบุรีรมย์ทุกๆคนนะคะ มาดูพวกเราซ้อมกันแบบสดๆเลย
ครับ ใช่ครับที่นี่ครับ REX Studio นะครับ
ลุ้นกันตอนสอบอีกรู้ไหมลุ้นกันดูหนังผีเรื่องใดลุ้นว่าฉันใช่คนนั้นหรือเปล่า
ยังไงถ้าพร้อมแล้วตามผมมา
ไปเลยค่ะ
แอบเก็บไปฝันนะรู้เปล่า ให้เป็นฉันที่เธอได้เปล่าลุ้นจนในใจ จะรู้ว่าใครฉันเลยมาหน่อยแล้วกัน
เฮ้ย
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ สวัสดีมาร์ช
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะก็
ก็นี่มือกลองแล้วนะฮะหล่อไหมฮะ
หล่อมากค่ะ หล่อกว่าพี่โอมีหล่อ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 กว่าพี่โอมี
หล่อมากเลยนี่มือกลองครับพี่ริวครับ
ค่ะ
อันนี้ หล่อไหมฮะมือคีย์บอร์ดนะครับชื่อมาร์ช ครับสวัสดีครับ <laughs> วันนี้เรามาซ้อมกันนะฮะก็ ปกติก็ซ้อมกันที่นี่ครับ REX Studio
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นที่ประจำของเราเนอะ
ใช่ ใช่ วันนี้ก็พร้อมแล้วนะคะโอเคค่ะ
ครับ
ซ้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผม
ฮัลโหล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 
เธอรู้สึกไหม ว่าอะไรไม่เหมือนเดิม เธอรู้สึกไหม คำว่ารักนั้นมันเริ่มหายไปจากใจ ไม่รู้ว่าเมื่อไรที่เราห่างกัน เธอรู้สึกไหม กับแววตาที่ว่างเปล่าเธอรู้สึกไหม อยู่ใกล้กันแล้วมันยิ่งเหงา เพราะอะไร เป็นเหมือนกันบ้างไหม มันเกิดอะไร กับเธอและฉัน รู้ว่าเปลี่ยนไปแล้ว รักมันเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม ก็รู้และเข้าใจ ที่ไม่รู้ก็คือตอนนี้ วันนี้และวันพรุ่งนี้เธอยังต้องการฉันไหม ก่อนที่มันจะสาย อยากรู้ หากเธอไม่ได้ตั้งใจ เธอก็แพ้ไป ฉันคงเริ่มใหม่ถ้าเธอยังรักช่วยบอกมาตอนนี้ รู้ว่าเปลี่ยนไปแล้ว รักมันเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม ก็รู้และเข้าใจ ที่ไม่รู้ก็คือตอนนี้ วันนี้และวันพรุ่งนี้เธอยังต้องการฉันไหม ก่อนที่มันจะสาย ฉันรู้และเข้าใจ ที่ไม่รู้ก็คือตอนนี้ วันนี้และวันพรุ่งนี้เธอยังต้องการฉันไหม ก่อนที่มันจะสาย เธอรู้สึกไหม ว่าอะไร ไม่เหมือนเดิม
ที่ไม่รู้
ที่ไม่รู้นะคะ ก็ความหมายคร่าวๆก็คือ ความรักของเราที่มันห่างกันไป เปลี่ยนไปไม่รู้ว่าเพราะอะไร
เธอรู้สึกไหม กับแววตาที่ว่างเปล่า เธอรู้สึกไหม
มันเป็นเหมือนกับว่า คนสองคนคู่หนึ่งเนี่ยเขารักกันมากแล้ววันหนึ่งเนี่ย
อยู่ใกล้กันแล้วมันยิ่งเหงา
มันเฟดลง โดยที่ไม่รู้ไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไรอะไรเงี้ย
เป็นเหมือนกันบ้างไหม มันเกิดอะไร
คนคนที่ยังรังรักอยู่อะไรเงี้ยเขาก็เหมือนจะให้เพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายก่อนที่จะจบไปหรือว่าจะกลับมาได้เพลงเพลงนี้มันเป็นเหมือนกับสิ่งสุดท้ายที่ว่าถามว่ากลับมาได้ไหมหรือถ้ากลับมาไม่ได้เนี่ยก็จบกันไปครับ
รู้ว่าเปลี่ยนไปแล้ว รักมันเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม
แรงบันดาลใจจริงๆมันมันก็ทั้งคู่นะครับแต่งมาจากแต่งมาจากเรื่องจริงทั้งคู่
เนื้อเรื่องที่เคยประสบเจอ
แต่มันมันชักจะเอ็นมาทางผมเลย
ที่ไม่รู้ก็คือตอนนี้ วันนี้และวันพรุ่งนี้ เธอยังต้องการฉันไหม
ก็ก็ประมาณว่าตอนช่วงที่เราแต่งเพลงอ่ะทั้งผมกับพีทก็ ล่อแรกกับแฟน ครับแล้วก็ ก็ก็คุยกับทางพี่แทนที่เป็นโปรดิวเซอร์ว่าผมอยากได้เพลง ที่เหมือนกับว่าพูดพูดถึง คำสุดท้ายอะไรเงี้ยฮะตอนแรกผมกะกะว่าเพลงนี้แต่งเสร็จจะเอาให้กับแฟนคนนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเลิกกันไปก่อน <laughs>
แต่มันผ่านมา <laughs> เลิกไปแล้ว
ใช่ครับ
โหมีเยอะมากเหมือนกันนะ
สิ่งที่แตกต่างจากซิงเกิล
แรกๆ
แรกๆเนี่ยเรา ต้องมองกันว่าตอนแรกๆซิงเกิลหนึ่ง สอง สามเนี่ย มันมันเป็นเพลงลักษณะที่เด็กกำลังพูดให้ฟัง
ที่อยากรู้ว่าเธอ ทำอะไร
เด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังพูดให้ฟังแต่ซิงเกิลล่าสุดเนี่ยมันเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่พูดให้ฟังก็เลยทำให้รู้สึกว่าวงมันโตขึ้นครับ
ก็คนมันอดห่วงไม่ได้ จริงๆ
ครับ
นี้นะคะ พวกเรา The thirty-eight Years Ago นะคะ ขอบคุณรายการบุรีรมย์มาก ๆ นะคะ แล้วก็ฝากแฟนๆด้วยติดตามวงเรานะคะโดย
ครับ
facebook dot com ค่ะ slash the thirty-eight years ago ค่ะ
หรือว่าจะเป็น youtube dot com slash aomyeam ครับ
ก็สามารถดาวน์โหลดเพลงได้ที่ ดอกจัน สองสี่แปด สองสองสามสามแปด นะคะ
ครับหรือว่าจะซื้อผ่าน iTunes แล้วฟังแบบสตรีมมิ่งทาง Deezer แล้วก็ เค เค Box ได้ครับ
ไม่สำคัญว่าเธอ อยู่กับใคร แค่ได้เห็นเธอยิ้ม ก็ดีใจ
คำว่า One Night Stand
ใช่
ของพวกเราเนี่ยคือการเล่นหนึ่งวันแบบ Extreme <laughs> งานนั้นเขาบอกว่า Sound Check บ่ายโมงเราไปถึงเที่ยงเล่นจริงสองทุ่มแต่ว่างาน delay
เลทไปประมาณเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
<laughs> บอกว่ามีความรู้สึกแบบประทับใจมากๆ เพราะว่าสนุกมากๆนะคะแม้ว่าแบบมันจะเหนื่อยแบบมันต้องรอแล้วก็แบบกว่าจะได้กลับบ้านถึงกรุงเทพประมาณตีสี่ตีห้านะคะ
ใช่ครับ ตีสี่ครับ
แล้วอีกวันหนึ่งก็ต้องตื่นเช้าโหดมากแต่แบบสนุกแล้วมีความสุขมากๆค่ะ
ใช่ครับ
ที่อยากรู้ว่าเธอทำอะไร ที่อยากรู้ว่าเธอ อยู่ที่ใด
บุรีรมย์ Live show สุดชิด
ให้คุณสนิทกับศิลปินได้มากกว่าเดิม เย้
รู้ว่าเธอสุขใจ
แค่รู้ว่าเธอปลอดภัย
ไม่เคยจะต้องการอะไร จ จริง